น้องรอ พี่หลอน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเรื่องหลอนก่อนใครๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนฟังให้ทีมงานแถวนี้ผีดุด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ผมว่านะ ช่วงชีวิตของแต่ละคน คงจะต้องเจออะไรที่น่าจดจำ หรืออาจจะไม่อยากจำ แต่มันดันไม่ลืม จริงๆแล้ว ผมก็ไม่อยากจะเก็บเรื่องแบบนี้ไว้ในหัวนักหรอก แต่มันไม่หลุดออกจากความทรงจำสักที เผลอที่ไรก็แวบขึ้นมา อดที่จะวูบวาบไม่ได้ แม้ว่าเวลามันจะผ่านมาเนิ่นนานมากแล้ว นึกถึงทีไรอดที่จะขนลุกซู่ไม่ได้ทุกที เรื่องนี้มาจากเรื่องจริงของผมเลยครับ ปกติชีวิตก็ไม่เคยคิดอะไร ไม่เคยเจออะไร สิ่งที่ทำมาซ้ำๆ ไม่เคยสัมผัสกับเรื่องลี้ลับ เรื่องสยองแบบนี้ แต่ก็อาจจะเป็นคราวเคราะห์ของผมก็ได้ สิ่งที่ไม่มีมันก็มี สิ่งที่ไม่เคยเห็นมันก็เห็น ถ้าเป็นคุณ คุณจะเรียกว่าอะไร แต่สำหรับผมเรียกมันว่า การรอที่หลอน หรือความผูกพันที่สยอง ผมชื่อชาญครับ สมัยช่วงวัยรุ่นยังเขียนงานการ์ตูนอยู่ แต่ก็เขียนแบบกินเล่นเที่ยวทั่วไป ยังไม่ได้มีความรับผิดชอบอะไรมากนัก ก็ประสาวัยคะนองแหละ บ้านอยู่สำโรง อยู่กับแม่กับพี่น้อง หาเงินได้ทีก็กินเที่ยวเล่น ส่งงานการ์ตูนทีแต่ละครั้งก็ไม่ค่อยกลับบ้าน ที่นอนมีเยอะแยะ บ้านเพื่อนแถวสำนักพิมพ์ก็กินอยู่เป็นอาทิตย์ หมดตังค์แล้วกลับมาทำงานใหม่ ได้แล้วใช้ให้หมดแบบเดิมๆ เป็นงี้ประจำ บ้านพักพวกมีหลายที่ ดินแดง บางนา บางจาก สำโรง บางครั้งเลยไปเที่ยวต่างจังหวัดหลายๆวันก็มี เรียกว่าไปตามประสาหัวหกก้นขวิด เรื่องราวมันเริ่มขึ้น เมื่อเพื่อนคนหนึ่งชวนไปบ้านแฟนสาวมันแถวภาคอีสาน 2-3 วัน อยู่สนุกสนานเฮฮาที่โน่นหลายวัน จนขากลับมาถึงบ้านมันที่บางนา ก็ดึกพอสมควรเลยแหละ พี่สาวพี่เขยมันรู้สึกไม่พอใจ ที่มันพาผมมานอนบ่อยๆ ลืมบอกว่าเพื่อนมันพักอาศัยกับพี่สาวพี่เขยนะครับ เธอลุกมาต่อว่ากลางดึกคืนนั้นเลย แกคิดยังไงถึงชอบพาใครที่ไหนมานอนน่ะ ที่นี่ไม่ใช่โรงแรมนะ นานๆทีจะไม่ว่าเลย แต่นี่มันถี่เรื่อยอ่ะ พี่ต้องทำงานเช้า ต้องคอยมาเปิดประตูให้ทุกที รำคาญ ว่าแล้วก็สะบัดเข้าห้องปิดประตูปัง เพื่อนมันนั่งหงอย จนผมต้องบอกมันว่า เฮ้ย เดี๋ยวข้าไปนอนกับไอ้เปาก็ได้วะ มันนอนในวัด คงไม่รบกวนใครอ่ะ เอาเป็นว่าแบบนั้นดีกว่านะ เพื่อนมันพยักหน้าอย่างเข้าใจ แต่ก็แฝงด้วยความหนักใจ แต่เพื่อความสบายใจของมัน ผมออกมาน่าจะดีกว่า แม้ว่าตอนนี้จะ 2:00 แล้วก็ตาม เงินทองก็เที่ยวเตร่หมด เหลือไม่กี่สิบ ไม่งั้นคงมีพอเหมาแท็กซี่ได้ไม่ลำบากใคร แต่ยังไงก็ต้องออกมา เพราะด้วยความเกรงใจเขาเหมือนกัน คืนนั้นผมเลยไม่กล้านอนบ้านมัน บ้านเพื่อนคนนี้อยู่หลังวัด เดินเตร่ๆคนเดียวออกมาจากในซอยหลังวัด ออกมาก็ต้องผ่านวัด แล้วก็คิดว่าน่าจะคิดถูกแล้วที่จะนอนกับไอ้เปา ไอ้เปาคนนี้มันเป็นเด็กวัดรุ่นน้อง มันนับถือผมที่เขียนการ์ตูนกับเล่นกีตาร์จนสอนมันได้ จริงๆแล้วผมก็มาค้างอยู่บ่อยๆ มันเป็นเด็กวัดก็จริง แต่บ่ายๆก็ไปเรียนเทคนิคแถวมักกะสัน มันไม่มีพ่อแม่ ส่วนพี่น้องก็อยู่ห่างๆ นี่แหละ มันเลยติดผม ยกให้เป็นพี่ชายเป็นไอดอลติดตัว มันได้เงินจากหลวงพี่ที่คอยปรนนิบัติรับใช้อาทิตย์ละหลายร้อย เลยซื้ออะไรเลี้ยงผมทุกอย่าง แม้กระทั่งของมึนเมา มันชื่อเจ้าเปา ขอสมมุติชื่อแล้วกัน ไม่ได้กลัวมันเสียหายอะไรหรอก เพราะว่าตอนจบมีพีคแบบเจ็บๆครับ คืนนั้น หลังจากผมไม่กล้านอนบ้านเพื่อน เลยคิดว่าน่าจะนอนกับไอ้เปาดีกว่า เพราะ 2:00แล้ว มันดึกมากอยู่สำหรับการเดินทาง จะกลับก็คงยาก เข้าซอยนั่งวินเกือบสุดซอย ไอ้เปามันนอนในศาลาใหญ่ แต่ว่าติดอีกมุมซึ่งอยู่ห่างประตูเหล็กด้านหน้ามาก แต่ก็ต้องลองเรียกดู เพราะเคยมาเรียกบ่อยๆ แต่ไม่ดึกขนาดนี้ เฮ้ย เปา เปา ไอ้เปา ไอ้เปา เปิดประตูที่ พี่เอง มาขอนอนด้วย เงียบ ไม่มีเสียงอะไรเลย ยังดีที่ศาลานี้อยู่ห่างกุฏิพระอื่น เคาะซ้ำๆอีกก็ยังเงียบ เอาไงดี แต่ยังไงก็ต้องเรียกให้ตื่นให้ได้ ไม่งั้นผมแย่แน่ๆ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เดินอ้อมไปอีกทางข้างหลังก็ได้นี่นา ไปเคาะที่หน้าต่างห้องเลย คงได้ยินเสียงกว่าตรงนี้ เพราะเป็นหน้าต่างห้องที่มันนอนเลย ว่าแล้วจึงเดินอ้อมไปทางข้างหลัง บรรยากาศมืดครึ้มพอได้ บางจุดยังสลัวสลัว เปา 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 เฮ้ย ตื่นสักทีสิวะ ทำไมนอนขี้เศร้านะวะเนี่ย นี่พี่เองมาขอนอนด้วย ทั้งเรียกทั้งทุบแล้ว ไม่ตอบรับสักที ชักหงุดหงิดแล้วสิ เลยนั่งยองๆลงบนก้อนหินแถวนั้น นั่นแหละ ถึงได้สังเกตว่า ที่บริเวณหลังห้องนั้นมันเป็นโกศที่ใส่กระดูกศพที่เผาแล้ว ญาตินำมาใส่ไว้เห็นเรียงแถวยาว น่าจะเกือบ50โกศแต่ละโกศมีรูปถ่ายติดไว้ เขียนชื่อ วัน เดือน ปี เกิด ตาย พร้อมดอกไม้สดบ้าง ดอกไม้แห้งบ้าง ด้านหลังเป็นป่าช้าและโรงทึม มีต้นไม้ใหญ่ใบหนารกครึ้ม บรรยากาศตีสองแถวนี้มันน่าเสียวสันหลังมาก มันเงียบ วังเวง นานทีจะมีเสียงลมพัดใบไม้สู้มาเป็นระลอกระลอก ก็นั่งเพ่งมองโกศด้วยอาการเฉยๆ ป่าช้าฝังผีโกศใส่กระดูกนี่หว่า เพิ่งรู้ว่า มาแต่ละทีก็ไม่ได้เดินมาข้างหลังเลย ไอ้เปามันกล้าอยู่ได้ไงวะ เก่งเหมือนกันนะเว้ยไม่กลัวผีบ้างเลย ตอนนั้นผมมึนๆหน่อย ไม่ค่อยกลัวเรื่องพวกผีสาง แต่ก็อดหันไปดูบ่อยๆไม่ได้ มือก็เคาะหน้าต่างมันเรื่อย เปาเปาเปา เปิดประตูหน้าให้พี่หน่อย จะมาขอนอนด้วย หลายทีแล้วก็เงียบ เอาไงดี ที่บรรจุกระดูกตรงนั้นก็วังเวง ยุงก็กัด คิดได้ไม่นาน เสียงหมาเจ้ากรรมก็หอนโหยหวนเย็นจะเยือกขึ้นอีก มันช่วยเสริมบรรยากาศที่น่ากลัวอยู่แล้ว ให้น่าขนลุกยิ่งขึ้นไปอีก แต่ท่ามกลางเสียงหมาหอนนั้น ผมได้ยินเสียงอะไรมันดังเบาๆแผ่วๆ เหมือนใครเดินย่ำบนใบไม้แห้ง ค่อยๆดังมา และตามด้วยเสียงคราง ดังเสริมมาอีก เอฟเฟกต์มันช่างดีแท้ คราวนี้ได้ยินอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงคนแว่วมาว่า หยุดเถอะ พอแล้ว อย่าไปเคาะเรียกมันเลย เกรงใจมันเหอะ ฟังดูแล้วแหบพร่าก้องก้องไงก็ไม่รู้ เสียงนั้นมันเย็นยาวอย่าเยือก คิดในใจว่า ใครนะมันช่างกล้ามาห้ามผม ไอ้เปาก็น้องผม ห้องนี้ผมก็มาค้างบ่อยๆ ถือดียังไงมาเตือน ไม่เคยเห็นผมหรือไง ผมว่าคนในวัดนี้ผมก็รู้จักหมดนะ ตั้งแต่พระยันสัปเหร่อ เฮ้ยมีใครอยู่แถวนี้ด้วยเหรอวะ ดึกดื่นขนาดนี้นึกว่ามีข้าคนเดียวที่ยังไม่มีที่นอนอ่ะ หลังจากผมพูดเสร็จ เสียงนั้นหยุดเงียบไป คล้ายๆจะรอฟังผมพูดต่อ แล้วผมก็พูดต่อว่า ไม่ได้มากวนมันหรอก แต่กลับบ้านไม่ได้จริงๆเลยอยากจะขอนอนกับมันสักคืนน่ะ เพราะปกติก็มาหามันเรื่อยๆแล้วเป็นใครอ่ะยังไม่นอนเหรอ ทำอะไรกันอยู่ล่ะ ผมถามไปเรื่อย ยังไงก็พออุ่นใจหน่อยที่ได้ยินเสียงคนเป็นเพื่อน ถึงจะยังไม่รู้ว่าเป็นใครก็เถอะ ผมว่าได้ยินเสียงจอแจขึ้นมากกว่าคนเดียวแน่ มีคนอยู่สิ อยู่ตรงนี้อีกหลายคนเลย ก็ว่าจะนอนแหละ แต่หนวกหูที่แกมาเคาะเสียงดังมากเกินไป พวกข้านอนไม่หลับว่ะ ก็อย่างที่บอกแล้วไง อย่าไปเคาะเรียกมันเลย ไม่มีประโยชน์หรอก ปล่อยให้มันนอนไปเหอะ ยังไงวะทำไมต้องมาห้ามกันอ่ะ แล้วคนบ้าอะไรทำไมมานอนตรงนี้ นี่มันที่เก็บกระดูกนี่หว่า เลยตั้งใจเพ่งมองให้เห็นจะๆแล้วก็เห็นกับตาจริงๆว่า แต่ละโกศ มีใครมานั่งตะคุ่มตะคุ่มดำๆหน้าโกศทุกหลัง ไอ้คนที่อยู่ใกล้สุด เดินมาหาใกล้ๆ เห็นหน้าชัดเจน ผมเผ้ากระเซิงหน้าดำซูบหมอง ให้ตายสิ มันมีแต่ลูกตาขาว ไม่มีตาดำเลย แถมสยะยิ้มอีก เนื้อตัวผอมเกร็งซูบจนหนังติดกระดูก เสื้อผ้าดำคลากขาดรุ่งริ่ง มันหันมาจ้องผมตาวาว แล้วก็ลุกยืนขึ้นเดินมาใกล้ เอื้อมมือจะมาจับไหล่ผม โอ้ย นี่มันคนหรือเปล่าเนี่ย ผมต้องถอยผงะออก เหงื่อชักเริ่มซึมๆออก จากที่ไม่เคยคิดเรื่องผีๆสางๆ ตอนนี้ชักจะเริ่มคิดหนักแล้วสิ แต่อีกใจก็พยายามคิดว่า คงจะเป็นคนบ้าไม่มีที่นอนเลยต้องมานอนในวัดก็ได้ <laughs> อย่าสงสัย ข้าก็เคยเป็นคนมาก่อนเหมือนแกล่ะ แล้วข้าก็ไม่ได้ห้ามอะไร แค่จะบอกว่า ไม่ต้องไปปลุกมันหรอก ให้มันนอนไปเถอะ มันเหนื่อยมามากแล้ว ฟังมันพูดก็เหมือนจะรู้จักไอ้เปาไม่น้อยเหมือนกัน แต่มันเป็นตัวอะไรผมเริ่มลังเล คนบ้า คนร่อนเร่ หรือเป็นอะไร แล้วก็บ่นงึมงำงึมงำอะไรไม่รู้ ไอ้บ้านั่นมันพูดอะไรผมไม่เข้าใจหรอก แต่มันยิ่งเดินใกล้เข้ามา กลิ่นสาบสางยิ่งฟุ้งกระจาย มันเหม็นออกแห้งๆยังกระซากหมาที่ตายมานานแล้ว ไม่ไหวจริงๆ จนผมต้องหันไปอ้วกออก โอ๊ย แกเป็นใครวะ พวกล่อนเล่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมกลิ่นตัวมันเหม็นแรงอย่างเงี้ย อาบน้ำบ้างเปล่าวะ เฮ้ยบอกตรงๆว่าเหม็นนี่ก็ซากศพเลยเว้ย คราวนี้ต้องพูดไปปิดจมูกไปด้วย แทนที่มันจะโกรธ กลับหัวเราะร่าอย่างชอบใจ แล้วอีกหลายๆคนที่นั่งเป็นเงาตะคุ่ม ก็ลุกขึ้นเดินเรียงแถวเข้ามา ผมดูแล้วสภาพพวกนั้นมันไม่ต่างกันเลย เสียงหมายิ่งโก่งคอหอน บรรยากาศกับสิ่งที่อยู่ต่อหน้ามันชวนให้คิดว่า ไม่ใช่คน แต่ว่า ให้ตายสิ เสียงแหบพร่าที่พูดออกมาจากพวกข้างหลังมันยังกะรู้ว่าผมกำลังคิดอะไร แล้วแกคิดว่า มนุษย์ที่ไหนเขาจะมานอนที่เก็บกระดูกอย่างนี้ล่ะ ข้างหลังโน่นก็ป่าช้าฝังศพ ก็ผีทั้งนั้นแหละ ไอ้บ้าอย่ามาพูดเล่นน่ะ ดึกๆเนี่ยบรรยากาศยิ่งน่ากลัวอยู่ แล้วพวกแกไม่กลัวผีบ้างหรือไง อ้าว จะบ้าเหรอ จะกลัวผีทำไมล่ะ ก็เป็นผีอยู่แล้ว นี่ไง ดูดิ ไม่รู้ว่าไอ้คนที่พูดเป็นคนไหนในแถว ผมเห็นแต่มือยาวๆชูขึ้นสูง แล้วมันสูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่หยุด ไม่หยุด จนเลยยอดไม้ไปแล้ว ส่วนไอ้ตัวข้างหน้าผม มันได้แต่หัวเราะร่า หัวที่น่าเกลียดมันโยกไปมา แล้วมันก็ดังกรอบ ใช่แล้ว หัวมันหักหลุดลงพื้นดัง มันยังขำไม่หยุด ผมไม่รู้เหตุผลของมันหรอก รู้แค่ว่าตัวผมเจอดีเข้าแล้ว ฮ่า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  ก็ขำแกนะสิ คนกับผีดันแยกไม่ออก หัวที่ขาดมันขำ ตัวที่ไม่มีหัวก็ชี้มือชี้ไม้ปรบมือเท่านั้นเองผมร้องจาก ความเมาในตัวไม่รู้มันหายไปตอนไหน ผมรู้สึกว่า ขนทั้งตัวมันลุกสู้ แขนขาเย็นวาบ ชาไปถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า เหงื่อคงจะไหลนองเต็มหน้า เพราะมันหยดย้อยลงมาเข้าตาพร่ามัว กัดฟันฮึดเฮือกสุดกำลังสะบัดขาที่แข็งค้างจนหลุด เอี้ยวตัวหันหลังกลับวิ่ง วิ่งวิ่ง มาที่หน้าประตูแรกห้องไอ้เปาอีกครั้ง คราวนี้ผมตะโกนแหกปากเรียกมันลั่นวัด พระเพลอผมไม่เกรงใจแล้ว เฮ้ยไอ้เปาตื่นเว้ยผีหลอกพี่ แต่คราวนี้มันได้ผล เสียงที่โวกเวกโวยวายเต็มหลอด สักพักก็เห็นเปาเดินงวงเงียมาเปิดประตูให้ ดูมันก้มหน้าก้มตาไม่ยอมมองเลย ผมไม่ได้ใส่ใจนัก คิดว่ามันงวงเงียฝืนลุกมาเปิดให้ก็ดีแล้ว ผมกระโจนพรวดชนมันโครมวิ่งเข้าห้องมันเลย มุดผ้าห่มคลุมโปงพูดในผ้าอู้อี้ ไอ้เปาไอ้เปาพี่เจอผีอะ เจอจริงๆนะ ตรงที่เก็บกระดูกข้างหลังนั่นอะเฮ้ยน่ากลัวชิบเป่งเลย เอ็งอยู่นี่ไม่เจอบ้างเหรอ ดูเหมือนมันไม่สนใจ แล้วห่มผ้าหันหลังให้ ช่างมันคงง่วงอยากนอนต่อ ส่วนผมคลุมผ้านอนดีกว่าตอนนี้อาการเมาไม่มีสักนิด มีแต่ตกใจ ช็อกและเหนื่อย หันไปมองที่หน้าต่างข้างๆแล้วก็เสียววูบ นึกไปว่า ผีที่เจอตะกี้มันอยู่ข้างนอกนั่น มีแค่ไม้บานหน้าต่างกั้นเท่านั้น ผมต้องขยับออกมาให้ห่างด้านนั้น คลุมโปงใต้ผ้าห่มจนเหงื่อแตกโชก พยายามข่มตาข่มใจให้หลับ สุดท้ายมันก็หลับจนได้ และหลับไปเกือบเช้า เช้าแล้ว รู้สึกว่าหนักๆหันไปดูก็เห็นไอ้เปามันพลิกตัวเบียดมานอนหงายทับผมอยู่ เลยตื่นขึ้นมาถอยออก แสงไฟจากข้างนอกที่ยังไม่ได้ปิด ทำให้เห็นหน้ามันชัดเจน เฮ้ย หน้ามันเปลี่ยนไป จนผมต้องตะลึงลุกนั่งดูตาค้างหายงัวเงียทันที หน้ามันบวมอืดจนเนื้อปริ เขียวคล้ำเยิ้มเละ ตายังค้างเบิกโพลงปิดไม่สนิท อ้าปากเหวอ ลิ้นคาอยู่ มันยังใส่เสื้อขาว ชุดที่เรียนถลกขึ้นเห็นท้องเป็นรอยแผลรูกลวงโบ 2-3 รู หน้าท้องที่อืดบวมเลือดแห้งยังเกรอะกรัง ผมลืมตัวแหกปากลั่นห้องอีกครั้ง ไอ้เปานี่เองก็เป็น เย้ ผมสะบัดผ้าห่มพรวดกระโดดออกจากห้องวิ่งไปที่ศาลาข้างๆข้างในศาลา พระกำลังจะมาทำวัดเช้าพอดี เมื่อเห็นผมพรวดพราดเข้าไปก็ต่างสะดุ้งโหยงตกใจ หลวงตาท่านหนึ่งพูดขึ้นอย่างหน้าตาตื่นโยมมาจากไหนเป็นอะไร เป็นอะไรทำไมถึงได้หน้าตาเลิกลักงี้ล่ะ ไปนอนห้องไอ้เป่ามัน ครับ มันเป็นอะไรทำไมถึงเละแบบนั้น ผมเล่าอย่างตะกุกตะกัก ในคอมันแน่นตีบตันไปหมด พระที่อยู่ตรงนั้นต่างสะดุ้งเฮือก ถามย้ำมาว่า ผมนอนห้องไหนนะ ผมก็บอกไปว่าห้องไอ้เปา คราวนี้ต่างมองหน้ากันเลิกลัก หลวงตาองค์ที่อาวุโสในที่นั้นก็บอกว่า โยม โยมเข้าไปนอนได้ไง นี่โยมไม่รู้หรือว่าเจ้าเปามันตายมาตั้ง7 วันแล้วนะ แค่นั้น ผมหน้ามืดวิววิว เข่าอ่อนยวบทรุดลงไม่เป็นท่าต่อหน้าพระทุกรูป นี่เป็นไปได้ไงก็ในเมื่อเมื่อคืนผมยังเข้าไปนอนกับมัน แต่ว่าตื่นเช้ามันกลับเปลี่ยนสภาพไป พระทุกรูปดูตกใจที่ผมบอก ออกอาการไม่สงบไม่สำรวมแล้ว หลวงตาที่เป็นเจ้าอาวาสเลยบอกว่า วันนี้ให้งดทำวัดสักวันก็ได้ ให้แต่ละรูปกลับไปที่กุฏิกันก่อน เมื่อไปกันหมดแล้วท่านก็เล่าว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เจ้าเปามันไปเรียนตามปกติ ตอนที่อยู่โรงเรียนมันไปมีเรื่องกับรุ่นพี่ที่ชอบทำตัวข่มรุ่นน้อง มันเองก็ไม่ค่อยยอมใคร พอมันเผลอเขาก็เลยแทงที่หน้าท้อง เห็นว่าหลายแผล มันยังไม่ตายหรอก พยายามกุมท้องไปหาหมอ แต่ก็ไม่ทันคงถึงคาดพอดี มันไม่รอดสิ้นใจอยู่หน้าโรงพยาบาลก่อน เฮ้ยชีวิตมันน่าสงสารนะ กำพร้าก็แล้ว มาเป็นเด็กวัดก็อุตส่าห์มานะ ไปร่ำไปเรียนหาความรู้ใส่ตัว แต่ก็มาอายุสั้นซะอีก น่าเสียดาย ผมฟังแล้วจุกในอก สงสารก็สงสาร แต่ก็รู้สึกเสียวาบ ยังคิดว่าเนี่ย ถ้ารู้ว่ามันตายไปแล้ว คงไม่กล้าไปหามันหรอก ผมดื้อดันเองที่พยายามจะเข้าไปนอนกับมันจนเจอดี ส่วนบรรดาวิญญาณที่เจอที่โกศหลังห้องมันนั้น เมื่อผมเล่าให้หลวงตาฟังท่านก็บอกว่า จริงๆแล้ววิญญาณพวกนั้นที่โยมเจอเมื่อคืน เขาก็คงจะมาบอกมาห้ามว่า อย่าไปเคาะห้องมันเลย อย่าไปกวน ให้มันหลับยาวไปเถอะ ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะมันตายไปแล้ว โยมก็ไม่รู้เรื่องดึงดันพยายามเข้าไปนอนกับมันจนได้ มันเลยมาปรากฏตัวเพื่อบอกนะสิ ผมใจวิววิวเป็นลมไปบ้างเหมือนกัน คิดไม่ถึงว่ามันจะไปเร็วแบบนี้ พยายามนึกถึงช่วงอาทิตย์ที่แล้วว่า มีเหตุการณ์อะไรบ้างไหม แล้วก็คิดออกว่า ตอนนั้นผมอยู่ที่ออฟฟิศสำนักพิมพ์ที่ส่งงานการ์ตูน แล้วก็มีสายโทรศัพท์เข้า พี่ๆที่ทำงานบอกว่ามีคนขอสายผม ตอนนั้นเป็นเครื่องโทรแบบสำนักงานตั้งโต๊ะ เลยไปรับสาย เสียงไอ้เปานั่นเอง พี่ชาญจำได้ไหม วันนี้เป็นวันเกิดของผมนะ พี่จะมาหาผมที่วัดหรือเปล่า เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง ผมไปเรียนกลับค่ำๆมานะพี่ เออเดี๋ยวพี่ไป เองไม่ต้องควักหรอกพี่เลี้ยงเอง ตอนนี้เคลียร์งานก่อน เสร็จค่ำๆพอดีแหละ ใครถึงก่อนก็รอนะ ครับพี่มาให้ได้นะพี่ ผมอยากกินวันเกิดกับพี่อ่ะ ผมจะจัดเป็นปีแรกและสุดท้ายแล้ว มันพูดเบาๆแปลกๆผมว่าจะบอกมันอยู่ว่าอย่าพูดแบบนั้นมันไม่ดี แต่ก็ไม่ทัน มันวางสายไปแล้ว และผมก็ไม่ได้ไปหามันจนได้ ตามประสานิสัยชอบกินเล่นเที่ยว เพราะเพื่อนๆที่ทำงานชวนไปเฮฮากันจนเกือบเช้าอีก ลืมมันจนได้ แล้วหลังจากนั้นด้วยความละอายใจที่ผิดนัด ผมก็ไม่ได้ไปหามันเลย จนมาถึงเมื่อคืน คิดแล้วเสียใจเหมือนกัน ผมนั่งคุยกับหลวงตาจนสายๆหน่อยถึงได้ขอตัวก่อนกลับแวะไปดูหน้าประตูเหล็กเมื่อคืน ก็เห็นคล้องกุญแจอยู่ อ้าวแล้วผมเข้าไปนอนได้ไงอ่ะ หรือว่า มันออกมารับ คิดแล้วขนลุกไม่รู้รอบที่เท่าไหร่ และไม่รู้คิดอะไรบ้าๆอีก เท้ามันพาเดินไปด้านหลังที่เป็นโกศเก็บกระดูก เห็นรูปติดข้างหน้า มีชื่อนายนั่นนายนี่ มาสุดท้ายที่หน้าโกศหลังหนึ่งเขียนว่า นายเปา มันนั่นเอง ผมนั่งลงยกมือไหว้หน้าที่เก็บกระดูกมัน ภาวนาพึมพำเบาๆ บรรยากาศเงียบๆวังเวงแม้กลางวัน พลัน ต้องสะดุ้งตัวโยน รู้สึกมีมือจากข้างหลังมาตะปบไหล่แรงๆ เสียงของมันดังชัดเจนมาก ผมไม่โกรธพี่นะ อย่าลืมทำบุญให้ผมด้วยนะพี่ หันขวับไปดูมันว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย เปามันเล่นผมซะแล้ว จากที่จะกลับบ้าน ผมต้องรีบไปที่กุฏิหลวงตาเล่าให้ท่านฟังอีกครั้ง ท่านเลยให้ผมทำบุญ ถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้มัน โธ่ไอ้เปา ไอ้น้องรัก พี่ไม่ได้มาหา วันนั้นมันกลายเป็นวันสุดท้ายเลยจริงๆ ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ เสร็จแล้วสายวันนั้น ผมนั่งรถกลับบ้านตัวเองคิดว่าจะไม่ไปไหนอีกแล้ว ขอบคุณน้องนะ ที่รักเคารพพี่ อย่างน้อยก็ให้เขียนเรื่องนี้ขึ้นมา เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์ในการรับปากกับใครสักคน เพราะว่าคุณไม่สามารถรู้ได้หรอกว่ามันอาจจะเป็นการรอครั้งสุดท้ายก็ได้